สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง TONG แกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะนะครับ ผมพระปิดตาจากไม้รักนะครับ รักซ้อนครับผม เป็นไม้ลูกค้านะครับ ส่งมาทำนะครับ ไม้รักซ้อนนะครับ นี่ครับ ปิดตานะครับ ด้านขวาซ้ายตรงแขนก็จะเป็นน้ำมะณชานะครับ ผมณชาลีติ ตรงขานี่ก็เป็นณชาลีติ ด้านหลังเป็นยันตัวนี่ครับ เป็นยันด้วยนะครับ ผม นี่นะครับผม ไม้รักนะครับผม ลูกค้าส่งมาทำครับ ท่านใดสนใจครับ สามารถสั่งทำได้ครับที่เบอร์ 0821378166 หรือทาง ID Line ก็ 0821378166 นะครับผมเพื่อนๆติดต่อสอบถามงานมาได้ครับผม ราคาพิเศษมากครับ นี่ครับ ขนาดเล็กมาดูรายละเอียดกันครับคมชัดนะครับผมนี่จากไม้รักนะครับ เป็นไม้ที่ เป็นไม้เนื้ออ่อนมากนะครับผม แต่นิยมมาทำเป็นวัตถุมงคลอย่างมากครับผม เป็นไม้หนึ่งในไม้มงคลครับ รักซ้อนที่หายากมากครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ